สวัสดีครับผมชื่อเกรียงศักดิ์กิ่งบัวขาวครับชื่อเล่นชื่อตะเกียงผมเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาอยู่อำเภอปากช่องครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพาณิชยการปากช่อง สัดส่วนของผมก็คือสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรน้ำหนัก เจ็ดสิบกิโลกรัมครับและเดี๋ยวในวันนี้ผมจะมาแสดงความสามารถพิเศษในการ acting ของผมให้ ชมคุณนะครับ นั่นใครน่ะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะเนี่ย คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ คุณครับ อ้าว ช่วยด้วย ช่วยด้วยทำไมมันมืดอะไรอย่างเงี้ย ทำไมมัน เกิดอะไรขึ้น ตาตาผม หน้า เกิดอะไรขึ้น ใคร ใครมันทำ ใครมันทำแบบนี้